ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบ หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด สองพันสองร้อย ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น แปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นชาย สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า คน แบ่งเป็นหญิง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบหก คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรมีรายได้เฉลี่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทต่อคนต่อปี ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้รับคัดเลือกเป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต จากจังหวัดมหาสารคาม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจังหวัดมหาสารคาม โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัยได้ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตใน ห้า กระบวนงาน โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัย ได้ดำเนินการจัดการประชุมกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานการจัดทำสารสนเทศต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตการใช้งานโปรแกรม Community Information Radar Analysis หรือ ซี ไอ เอ ในการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านโนนสูง หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัย ผู้นำหมู่บ้านตำบลหนองเหล็ก ทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็กหน่วยงานภาคี เครือข่าย และประชาชนในพื้นที่ ได้กำหนดความต้องการร่วมกันโดยผ่านเวทีประชาคม กำหนดวิสัยทัศน์ วิเคราะห์ความต้องการ และออกแบบสารสนเทศของตำบล โดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis เพื่อจะนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ มากำหนดแผนงาน โครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกัน อำเภอโกสุมพิสัยได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ประกอบด้วยผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานภาคี โดยมีนายอุดมศิลป์กาหลง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็กเป็นหัวหน้าคณะทำงาน คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลหนองเหล็ก หน่วยงานภาครัฐ ภาคีการพัฒนา และประชาชนทั่วไป ได้ดำเนินการจัดทำสารสนเทศตำบล โดยรวบรวมข้อมูลต่างๆ เช่น ข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้านตำบล ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ สังคม ศิลปะ ประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และรูปแบบสารสนเทศที่ตัวเองต้องการ เช่น การจัดทำเอกสาร ป้าย ระบบซอฟต์แวร์ แอปพลิเคชัน หรือสื่อโซเชียลมีเดีย การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต รวมถึงมีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในการวิเคราะห์ปัญหาและค้นหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน และมีการจัดทำสื่อเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการพัฒนาต่างๆของตำบล เพื่อสร้างการรับรู้ กระตุ้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนา และตระหนักถึงปัญหาสภาพความเป็นอยู่ของตนเอง จนสามารถเป็นต้นแบบให้กับตำบลอื่นๆได้ โดยมีช่องทางการเผยแพร่ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ เป็นต้น โดยได้จัดตั้งศูนย์สารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลหนองเหล็ก ที่อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าว ประกอบกับในสถานการณ์ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งกำลังระบาดอย่างหนักในปัจจุบัน และส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและสังคม ความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบัน ซึ่งรวมถึงประชาชนในตำบลหนองเหล็กด้วย ที่ประชุมจึงมีมติคัดเลือกกิจกรรมทางเลือกจากการประชุม กิจกรรมสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร โดยได้ดำเนินการในหมู่บ้านสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต บ้านโนนสูง หมู่ที่สิบ ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ในพื้นที่โรงเรียนบ้านโนนสูงวังขอนจิก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน การดำเนินกิจกรรมสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร เป็นการร่วมมือกันบูรณาการกิจกรรมโครงการ ระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัย หมู่บ้านในตำบลหนองเหล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็ก หน่วยงานภาคี และประชาชนในหมู่บ้าน ได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และจะขยายผลในพื้นที่หมู่บ้านอื่นๆอีกต่อไป